สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวนิดนึงพี่
ชื่อสยามครับผม
พี่สยามเนาะ
ครับผม
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
นนทบุรียี่สิบครับ
นนทบุรียี่สิบเนาะ
ครับผม
รถพี่มีกี่คันครับ
ทั้งหมดมีสี่คันครับ
สี่คันเหรอพี่
ครับผม
คันนี้เนาะ
มีดีแม็กหนึ่งดากอนหัวเดียวหนึ่งดากอนแคปหนึ่งแล้วก็มิตซูสตาร์ด้าหนึ่งครับผม
มิซูเนาะ อ๋อก็เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะแต่ละคันเนาะ
ครับผม
ว่า รายละเอียดประมาณไหนเนาะแล้วคันนี้อะพี่
ครับผม คันนี้เป็นรถแอดมินครับวัยรุ่นนอนเช้า
แอดมิน วัยรุ่นนอนเช้า
รถพี่โจ้ครับ
อันนี้รถพี่โจ้นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปเจาะอีกทีนึงว่าพี่แกทำอะไรบ้างเนาะ
ครับผม
เนี่ยฮะเต็มๆเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสตาร์ด้าก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่านี่สตาร์ด้าไป
อันนี้รถกึ่งใช้งานครับ ไม่ล้างเลยคันนี้
นี่มาเริ่มที่รถใช้งานพี่
ครับ
พี่สยามก่อนเลยอันนี้สตาร์ด้าปีไหนครับพี่
ครับผม ครับผม เก้าร้อยเก้าสิบห้าพี่ประมาณนี้
ปีเก้าห้าเหรอพี่อ๋อก็นานอยู่นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
คอนเซปต์ยังไงเนี่ยพี่อันนี้รถใช้งานหรือว่าไงพี่
อันนี้รถใช้งานครับไล่ข้างครับปั๊มสิบสองเหมือนกันอันนี้
อ๋อ ซี ดี ห้าหก
ครับผม
เนาะ เครื่องเดิมแต่เทอร์โบใหญ่
เครื่องเดิม เรื่องเดิมโบใหญ่ครับโบศูนย์แปด
ปั่นไวเลยพี่เนี่ย
ก็รอบก็ต้องสูงหน่อยก็ก็พอพอวิ่งได้พี่ตอนนี้มันกึ่งใช้งานเอาทรงหน่อยพี่เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมนะ
ครับ
โอเคโอเค
เป็นรถใช้งานนี่ไง
นี่ใช้งานนะพี่เนาะ
ครับ
นี่บูทอยู่เท่าไหร่พี่เนี่ย
มุดแค่สามสิบสามห้าเอาไม่ได้เยอะน้อยๆเอาทรงครับเหมือนเดิม
อ๋อ เนาะ
ครับผม
โอเค เนาะประมาณนี้เนาะพี่เนาะเครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิมครับ
เน้นใช้งาน
ครับ
เนาะข้างหลังนี่
เบาะก็เหมือนเดิมเป็นหัวตะข่ายพี่
นี่
สายเดียวกัน
หัวตะข่ายนะพี่นะ
ครับ
นี่ นี่ พี่ก็เน้นหัวตะข่าย ภายในรถใช้งานก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เนาะประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูคันอื่นเนาะพี่เนาะ
ได้ครับผม
ดีแม็กปีไหนพี่
ปีศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดเลยพี่
ครับผม
ศูนย์แปดอันนี้ได้มายังไงพี่คันนี้
อันนี้ก็ ที่แรกซื้อมาใช้งานจะส่งน้ำแข็งครับ
ซื้อมาใช้งานเนาะพี่เนาะ
อ่าแล้วพอแต่งไปแต่งมากลายเป็นรถโชว์ไปเลยไม่ได้ไม่ได้ใช้งาน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือทำโชว์แล้ว
ทำรถทำทำออกงานเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคพี่สยามเนาะ
ครับผม
พี่แล้วสีอะพี่ขอดูสีนิดนึง
สีอันนี้เป็นทำใหม่ทั้งคันครับเป็นสีบอลเงินรีโวครับ
บอลเงินรีโวเหรอพี่
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าผมชอบมันออกแบบเงาๆหน่อย clean ๆครับ
อืม
ถ้าสีเดิมแบบมันจะไม่ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่
ครับพี่
ครับ
แล้วสีนี่ทำมาเท่าไหร่พี่
ทำมาสามหมื่นบาทครับ
อืมที่ไหนพี่
สุพรรณครับอู่สีช่างจาครับน้องที่สุพรรณครับ
โอ้สุพรรณเลยเหรอพี่
ครับผม
อ๋อ ไปทำไกลเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับน้องก็จะทำให้ทั้งทั้งคันเลยพร้อมจัดทรงน้องก็จัดให้หมดเลยครับ
อ่าเนี่ยฮะ
ครับผม
สี โอเคพี่แล้ว เดี๋ยวไปดูเรื่องทรงก่อนแล้วกันเนาะ
ครับพี่
ทรงจัดยังไงครับพี่
อันนี้ก็เป็นวอลคสีครับพี่แล้วก็โช้ควินเนอร์สี่ต้นครับ ข้างหลังก็
โช้ควินเนอร์สี่ต้น
ข้างหลังหนึ่งนิ้วสอดข้างหน้าสองนิ้วสอดครับพี่
อ่า
เบรกก็จะเป็นสกายไลน์หน้าหลังเลยครับ
ครับผมสกายไลน์หน้าหลังเลยเหรอพี่
ครับผม
อันนี้ไม่ได้มาไงพี่เบรก
เบรกอันนี้ก็เราไปซื้อเชียงกงมาแล้วก็มามาขึ้นขาใส่ใหม่ครับพี่
อ๋อ เนาะ
ครับผม
โอเคอ่ะโช้คแล้วโช้คเหรอพี่
โช้ควินเนอร์ครับ
โช้ควินเนอร์เนาะ
ครับผม
ข้างหน้าหลังเลยหรือเปล่าพี่
หน้าหลังเลยครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังบ้าง ข้างหลังเป็นโช้ควินเนอร์นะครับ
ครับผม
อันนี้จัดยังไงพี่อันนี้
อันนี้จัดข้างหลังก็ประมาณหนึ่งนิ้วสอดข้างหน้าสองนิ้วสอดครับ
อ๋อ อันนี้ได้เว้าใช่ไหมพี่
วอลคาซีครับ
เว้าก็สี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหเตี้ยจัดเลยพี่
อันนี้มุดๆครับอันนี้
อืมอันนี้เพลามันเป็นเพลาเดิมหรือเปล่าพี่
อันนี้เพลาเดิม
เพลาเดิมเนาะ
ครับผม
เกิดเพลาเดิมติดรถเนาะอืมโอเคอ่ะ ประมาณนี้ครับด้านหลังเนาะ
แล้วก็ผมจะเป็นเป็นพึ่งหัวเดียวเนี่ยไฟท้ายมันจะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมแปลงไฟท้ายด้วยครับ
อ่า
แปลง
อ๋อ คือมันต้องตัดกระบะไหมพี่อย่างเงี้ย
ก็ตัดตัดแปลงช่วงท้ายอันนี้ช่างช่างจาเป็นคนทำให้ครับที่สุพรรณ
อ๋อ อ๋อ
น้องทำให้หมดเลยแล้วก็
เพราะว่าไฟไฟมันจะไม่ใช่ทรงนี้
ไฟจะมีอีกตัวนะจะไม่ค่อยสวยถ้าเป็นไฟตอนเดียวครับผม
อ่า อ่า อ่าครับพี่ เนาะ
แล้วก็พึกฝาท้ายผมก็เปลี่ยนเป็นเปิดกลางเลย
โหแต่ฝาท้ายนี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครใส่นะพี่เนาะตอนนี้
ไม่ค่อยมีครับส่วนมากจะส่วนมากจะเป็นฝาท้ายเปิดข้างซ้ายขวาครับ
ใช่ไหม อ่า เนี่ยฮะประมาณนี้ครับรถ ปีสยามเนาะโอเคด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะพี่เนาะ
ครับก็เป็นคอก
เนี่ยมีย้ายแบตมา
คอกสี่ชั้นครับ
โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าพี่
ครับผมภายในก็ มีพวงมาลัยนาดี้ แล้วก็เป็นเบาะหัวตะข่ายครับ
อืม เอาทำไมเลือกเป็นเบาะเนี่ยครับพี่
อันนี้เบาะตัวนี้มันเป็นเบาะทรงเก้าสิบครับผมเป็นชอบมันผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเบาะพับไวได้แล้วก็ทรงมันสวยนั่งนั่งสบายด้วยครับ
อ๋อ เนี่ยฮะไม่มีอะไรมากเนาะ
ข้างในก็เป็นแค่มีเบาะแท้หนึ่งคู่พวงมาลัยแล้วก็ภายในเดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ
อืมประมาณนี้ครับประมาณนี้โอเคป่ะ ขอดูห้องเครื่องเลยกันพี่
ได้ครับพี่
อ่า อันนี้เครื่องเดิมของมันเลยป่ะพี่
เครื่องเดิมเลยครับเครื่อง สองพันห้าร้อย เดิมโรงงานเลยครับ
สองพันห้าร้อยเดิมโรงงานนะพี่นะ
ครับผม
อันนี้ทำอะไรบ้างพี่ไส้ใน
อันนี้ไส้ในเดิมทุกอย่างครับ
โอ้เดิมเดิมหมดเลย
ครับก็มีไล่ข้าง remap ครับ
อ๋อ
มีเซ็ตเทอร์โบ เอฟ ห้า ของเฟก เดอินเตอร์ครับผม อันนี้ก็น้อง ที่สุพรรณช่างจาเป็นคนจัดให้หมดเลยครับชุดนี้
อ่า จริงๆ
ทำสี
จริงๆแล้วพี่ ทำทั้งหมดเนี่ยทำที่ไหนพี่
ช่างจาคนเดียวช่างน้องทำให้หมดเลยครับ
ช่างจาเนาะ
ช่างจาอูอูสีช่างจาครับสุพรรณ
อ๋อทำสีด้วยเก็บห้องเครื่องด้วยเนาะ
อ่าน้องทำให้หมดทั้งคันเลยคันนี้
โอ้โห
พร้อมจัดทรงเลย
เนี่ยฮะ อ่ะอย่างเมื่อกี้ เรื่องเทอร์โบนิดนึงพี่เทอร์โบนี่ boost อยู่ที่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
คันนี้ boost อยู่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะ
ครับ
โอ้ไม่ได้เอาหนักมากนะพี่เนาะ
ก็คือเน้นเน้นขับขับโชว์สวยงามครับไม่ได้แรงมากมายครับ
เพราะว่าเพราะว่าเน้นโชว์เนาะพี่เนาะคันนี้
ครับผมใช่ครับ
โอเค หม้อน้ำอินเตอร์ก็
มีเนียมครับหม้อน้ำ
เนี่ย สวยๆนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็พวก หัวฉีดอะพี่ระบบน้ำมันพวกเนี้ย
ก็หัวฉีด ในซิ่งนิดหน่อยครับอันนี้
อ่า ระบบน้ำมันก็ได้มีมีอยู่ใช่ไหมพี่ตัวนี้
มีอะไรประมาณไอดีแม็กตัวนี้มันมีอยู่แล้วครับเอ้ยใช่ครับ
มีมีอยู่แล้วเนาะ
ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กมีอยู่แล้วครับตัวนี้ไม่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 ได้ไม่ได้ใส่เพิ่ม
ทำติ๊กมีอยู่แล้วเนาะไม่ ไม่ได้ใส่เพิ่มนะพี่เนาะ
ครับพี่ เพราะแนวผมทำเป็นแนวที่ว่า
อ๋อ
ขับออกงานขับรถเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้แรงมากมายพี่
อ๋อ
เอาทรงเดียวพอครับ
อันนี้เน้นส่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาคุยเรื่องงบประมาณคันนี้หน่อยพี่
คันนี้ก็
พี่ไปทำ
ชุดอินตรงอินเตอร์เทอร์โบเทอร์โบด้วยก็ผมให้ช่างจาจัดให้ก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะ ประมาณสองหมื่นบาทนะครับพี่
อืม
แล้วก็ไอ้พวกเก็บสายไฟก็ประมาณหมื่นปลายๆพี่
ครับพี่
แล้วพวกทำสีพวกฝาวาล์วพวกหม้อลมก็ช่างจาเป็นคนทำให้หมดเลยครับ
อ่า
รวมกับค่าทำสีไปเลยครับ
อ่าเนี่ยฮะ
คันนี้ช่างจา เก็บไปทั้งคันเลยครับคันนี้
เนาะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคมีกล่องไหมพี่คันนี้
คันนี้
หรือว่า
แมทแมทอย่างเดียวครับ
อ๋อ remap เดียวเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องพ่วงเนาะ
ครับ ไม่มีครับ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะพี่สยาม
ครับ
เนี่ยฮะก็ก็ประมาณนี้ฮะ เนาะโอเคเดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยพี่คันนี้
ฝากติดตามเป็นเฟซสยามซาวนะครับแล้วก็ฝากเลยครับผมส่งน้ำแข็งครับสยามน้ำแข็งซิ่งครับ
อยู่ที่
ซอยนนทบุรียี่สิบครับ
นนทบุรียี่สิบนะครับพี่
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
โอเคอ่าอย่างคันนี้มีลง TikTok มันไหมพี่
มีบ้างนิดหน่อยพี่นิดหน่อย
ช่องช่อง TikTok อะไรพี่
ช่องนี้ต่อก็สยามซาวครับ
โอเคอันเดียวกันเลยเนาะ
ถ้าชอบถ้าชอบแนว clean ก็ต้องสยามซาวครับ
อ่านะ
แนวนี้ทุกคันครับผมแต่ง
โอเคถ้าใครสนใจ แนวนี้ก็ทักไปถามรายละเอียดพี่สยามได้นะครับผม
ถ้าถ้าแนว clean คือผมเลยครับผมชอบครับแนวนี้หมดเลย
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งแล้วกันเนาะพี่เนาะเพราะว่าเห็นมีหลายคันแล้วกัน
ได้ครับ ได้ครับพี่
มาครับเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งของพี่สยามนะครับเป็นดากอนเนาะ
อีกคันที่น่ามองครับหัวเดียว
อ่าอันนี้เป็นรถใช้งานใช่ไหมพี่หรือยังไงพี่
อันนี้รถโชว์ครับเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็โชว์นะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นรถปีไหนครับพี่
ปีเก้าเจ็ดครับ
ปีเก้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
อันนี้ได้มาไงพี่อันนี้
อันนี้ก็ซื้อมาแล้วมาปั้นครับ
ซื้อมาเนาะ อ๋อ
ซื้อเดิมๆมาแล้วมาปั้นเลยครับ
เนี่ยฮะสีเหมือนคันนั้นหรือเปล่า
สีเดียวกันเลยครับสไตล์เดียวกันสายคลีนครับ
อันนี้สีอะไรนะพี่อีกทีหนึ่ง
สีบอลรีโวครับบอลเงิน
บอลลีโว
บอลเงิน
บอลเงินนะพี่เนาะ
ครับผม
เอาแล้วฝากระโปรงนี่มันเป็น
อันนี้เป็นไฟเบอร์ทำสีครับสีเดิม
อ๋อไฟเบอร์ทำสีเหรอพี่
ใช่ครับฝาดิบครับทำสีเดิม่
อาอันนี้มันเหมือนมันชนเทอร์โบหรือเปล่าพี่อันนี้
ชนครับต้องปาดออกครับโบใหญ่
อ๋อ เนี่ยนะ โอเคอ่ะ แต่มาดูหน้านิดนึงพี่อันนี้มันหน้าเดิมของมันหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่หน้าเดิมอันนี้เป็นหน้า กระจังเปลี่ยนเป็นของไอตัวโฟครับสี่คูณสี่
สี่คูณสี่เหรอพี่
ใช่ครับดากอนสี่สี่ประตูนะครับ
โอ้ อ๋อคือตัวนี้มันเป็นหัวเดี่ยว
ใช่ครับ
อ๋อ
กระจังของเดิมมันจะแบบเป็นซี่ซี่ปีปีเก้าเจ็ดนะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นของปีปีสองปีปีสองพันสองตัวเนี้ยกระจังนะครับ
อ่า ครับพี่ อ่าตัวนี้สวยกว่านะพี่เนาะ
ใช่ครับสวยกว่าครับ
โอเคอ่ะด้านหน้าก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับพี่
มา ดูเรื่องทรงกัน อันนี้จัดทรงยังไงครับพี่
ข้างหน้าก็ข้างหน้าสามนิ้วสอดครับข้างหลังข้างหลังก็
ครับผม
มุดครับแย่ไม่ได้นิ้วมุดมุดอมยางไปนิดหนึ่งวอลคาซีครับอันนี้
อืม ตัวนี้ก็เตี้ยสดนะพี่เนาะ
ใช่ครับวอลคาซีเหมือนคันนี้
โอเคอ่ะ อย่างเรื่องโช้คกับพี่เรื่องโช้ค
โชคก็เป็นโชคเดิมอัดน้ำมันครับ
โช้คเดิม โช้คเดิมน้ำมันเนาะ
คันนี้คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวมาดูเรื่องล้อครับผม
ล้อนี้เป็นแกมไลท์ แปดจุดห้า ครับสี่วง ไอ
แกมไลท์นะพี่นะ
ใช่ครับอันนี้ฝาเป็นงานสร้างครับอันนี้สร้างขึ้นมาเองครับเพราะว่าของแกมไลท์จะจะไม่ใช่แบบนี้ครับอันนี้ผมกึ่งสั่งขึ้นขึ้นงานใหม่เลย
นี่อะไรพี่ อ๋อ
อันนี้ร้านลูกพี่ทำให้ร้าน เจ แอนด์ เอส Service อยู่ตรงท่าน้ำนนท์ครับ
ครับพี่ อา
ขึ้นส่ดเลยครับกึ่ง
เออก็สวยดีนะพี่นะ
ใช่ครับเป็นงานแบริ่งครับ
อืมเนี่ยฮะประมาณนี้
ครับผม
อันนี้ล้อขอบสิบแปดหรือเปล่าพี่
สิบแปดครับ
สิบแปดยางเบอร์อะไรพี่
ยางสองสามห้าสี่ห้าข้างหลังสองหกห้าสี่สิบครับ
อ่าไปเดินหลังนิดหนึ่ง ข้างหลังนี้มันยาง ซูแม็กเหมือนกันเหรอพี่
ซูแม็กเงินครับสองหกห้าสี่สิบครับ
อ๋อสองหกห้านะฮะ นี่ประมาณนี้ครับด้านหลังนี้เป็น เบรกอะไรเนี่ยพี่
เบรกเป็น ห้า ยู ครับ
ห้ายูเหรอพี่
ครับผม ห้า ยู จานเป็น สามร้อยสามสิบครับจานหลัง
อ๋อ
อันนี้ก็เบรกก็เป็นร้านลูกพี่ขึ้นเหมือนเดิมครับอันนี้เป็น เจ เอ็น เอส Service ท่าน้ำนนท์ครับที่ทำให้ผม
ชื่อ ชื่อเบรกนี่เท่ยังเลยแล้วเบรกหน้าพี่เบรกหน้าเหมือนกันไหม
เบรกหน้าเป็นจานเป็นจานญี่ปุ่นครับแต่ปั๊มเป็นของอาริโต้ครับอันนี้ก็
ลืมถาม
ร้านเจ แอนด์ เอส เป็นคนขึ้นให้ครับ
อ๋อ
ขาก็เป็นงานเบริ่งหมดเลยครับร้านลูกพี่
เนาะ
ครับผม
ประมาณนี้ อ่ะช่วงล่างประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ราคาบอกได้ไหมพี่ช่วงล่าง
ราคาช่วงล่างพวกเบรกพวกอะไรก็ น่าอยู่ประมาณไม่ไม่เกินสามหมื่นสองหมื่นห้าประมาณคร่าวๆ
เนาะ
ครับผม
ประมาณนี้
พร้อมพร้อมเจาะแปลงห้ารูนะเพราะของเก่าเป็นหกรู
อ๋อโอเคพี่ไปเดี๋ยวไปดู
ครับผม
ด้านท้ายบ้าง
ครับผม
ด้านท้ายเป็นไง
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝาท้ายเปลี่ยนเป็นเปิดกลาง
เปิดกลางเนาะพี่เนาะ
ครับผมเพราะว่าตอนเดียวมันจะเป็นเปิดข้างครับ
ครับพี่ก็คือมาเปิดกลางเลย
ใช่ผมก็แต่งจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันรถ
เนาะ เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ โอเคไฟท้ายก็ของเดิมนะพี่เนาะ
ไฟท้ายของเดิมไม่ใช่ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอพี่
อันนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ครับ
อ๋อนี่ แอล อี ดี เหรอพี่
ของเดิมมันจะเป็นแบบแบบธรรมดาครับ
อ๋อ
ไอ้ดราก้อนตัวเนี้ย
นะฮะประมาณนี้ครับ เนาะด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่วัยรุ่นนอนเช้า <laughs> โอเค ทำไมถึงวัยรุ่นนอนเช้าพี่
ก็ไม่ได้เข้ามาผมก็ไม่เคยได้นอนเลยเขาให้นอนเช้าตลอดไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
<laughs> เป็นชื่อกลุ่มด้วยไหมพี่
เจ้าของกลุ่มชื่อกลุ่มครับ
อ๋อชื่อกลุ่มด้วยเนาะโอเคป่ะ
ชื่อกลุ่มวัยรุ่นนอนเช้าครับ
เดี๋ยวดูด้านในเลยแล้วกันพี่ ด้านในมีอะไรบ้างเนี่ยพี่โอ้โห
ก็เบาะก็คงทรงเดิมครับหัวตะข่าย
อ๋อส่วนใหญ่พี่ก็เล่นหัวตะข่ายเนาะ
ครับทุกคันเลยครับต้องใส่
อ๋อ
พวงมาลัยเป็นนาดี้แล้วก็วัดบูธแท้ห้าสิบปอนด์ บูธอยู่ริมนี้ครับ
โอ้นี่ วัดบูธนี่ฝังไปเลยพี่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เนาะเนี่ยฮะก็จะมีคาร์บอนด้วยนะครับ
ครับผม
ภายในก็ประมาณประมาณนี้เนาะพี่เนาะก็
ครับผม
โอเคอยู่นะพี่ก็ยังสะอาดอยู่
แต่สไตล์เรียบๆเป็นคีนะพี่
เนาะ
รถรถ เป็นแนวออกออกโชว์มากกว่าไม่ใช่ครับ
มีเครื่องเสียงด้วย นิดหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอดูเครื่องเลยกันพี่
ได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องนะฮะ โอ้โห โบอย่างใหญ่เลยฮะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องไดเรก
สามพันหนึ่งนอกสายพานครับตัวนี้
สามพันหนึ่งเหรอพี่ หุ้ยนอกเหรอพี่
เครื่องนอกครับ เครื่องสายพานมันจะมันจะเงียบ
อ๋อ
ไม่ดังครับ
อ้าวแล้วพี่ไปได้เครื่องนี้มายังไงพี่
อันนี้ซื้อรถมาแล้วก็วางวางใหม่ครับ
วางใหม่นะพี่นะ
ครับผม
ว้าว อันนี้
ก็คือรถคันนี้ก็
ไปวาง
มามาสภาพเดิมแล้วเราจัดทรงใหม่หมด
อ๋อก็คือเหมือนซื้อมาปั้นเลยใช่ไหมพี่
รถปั้นครับคันนี้ ใช่ครับทุกคันนะปั้นทุกคันเลยครับรถ้
โอ อะอย่างเครื่องนี้วางที่ไหนพี่
เครื่องอันนี้ร้านโจ๊กดูไบเป็นคนจัดให้ครับ
อืมซื้อมาเท่าไหร่พี่อันนี้ เครื่อง
เครื่องซื้อมาประมาณสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเหรอพี่
ครับผม
โอ้ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะพี่เนาะ
ใช่ครับแต่พึกไอ้พึกเทอร์โบพึกรอบข้างไม่เกี่ยวนะครับปงปั๊มไม่เกี่ยว
เฉพาะเครื่องเดียวแล้วกัน
ใช่เฉพาะเครื่องท่อนตรงเดียวครับ
ว้าว เนี่ยฮะเฉพาะเครื่องเดียวนะครับ
อินเตอร์อันนี้ขึ้นจาก ก็เป็น ร้านโจ๊กดูไบนะครับขึ้นเป็นดัดทรายครับ
อ่าเนี่ยฮะสวยๆดัดทรายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมันมันจะอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
นี่นะครับ
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่อ่าโอเค อินเตอร์เสร็จแล้วก็ เทอร์โบเลยไหมพี่เทอร์โบเนาะ
เทอร์โบชุดนี้ซื้อจากพี่ก๊อฟมาครับ
พี่ก๊อฟ
ใช่ผม
ที่ไหนพี่
พี่ก๊อฟแกอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจมั้งครับผมซื้อจากแกมาแกจัดเป็นคนจัดจัด
อ๋อ
head แล้วก็เทอร์โบ แล้วก็วัดเกตให้
เนี่ยเนาะ
ครับผมแล้วก็เป็นพวกร้านดูไบขึ้นให้ครับท่อไอส่งไอเสียพวกท่อวัดเกต
อืม อ่าก็เดินมานี่เลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมเนี่ย
คันนี้ก็เป็นแนวขับเล่นครับไม่ได้แรงมากมายครับก็แบบพอซิ่งได้นิดหน่อย
โอ้โหมัน boost อยู่เท่าไหร่พี่อันนี้
คันนี้ boost ไม่เยอะนี่ boost ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบครับ
ห้าสิบ
ประมาณไม่เกินครับเพราะว่าผมครับคือเน้นเน้นขับโชว์มากกว่าพี่
ไม่เกินนี้เนาะ เพราะว่าก็คุมคุม boost อยู่เนาะ
ใช่ครับ
เนาะโอเค
เราไม่ได้เอาแรงครับอันนี้เอาสวยงาม
เน้นโชว์
ครับผม
เนาะพี่เนาะ ไส้ในอ่ะพี่ไส้ใน
อันนี้เดิมครับ
เดิมเลยนะพี่นะ
ไม่ซิ่งครับใช่ครับ
อ่าฮะโอเค ระบบน้ำมันนะพี่
ถุงน้ำมันก็
ของอะไรเนี่ย
เอ็กไซคูเลตครับแล้วก็ ถัง A อยู่นี่นะครับข้างล่างนี่ครับ
อืม
ใต้ล่าง
เนาะอันนี้ปั๊มกี่มิลเนี่ยพี่
ปั๊มสิบสองมิลครับ
สิบสองมิลเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ว้าว ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับครับผม
ผมอยากฟังเสียงคันนี้หน่อยพี่
ได้ครับ
อ่า ว้าว โอ้พี่ เอาเรื่อง <laughs> โหพี่ไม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 ่รอรอบเลยนะเมื่อกี้นี้ เหยียบมาเปลี่ยนมาเลยนะพี่
มาครับมาครับเพราะว่าอันนี้ เอาต้นจัดหน่อยครับ
อ่าเนี่ยฮะ โอ้โห แสดงว่าจูนมาดีนะพี่นะ
ครับผม
นะ
เป็นเป็นสไตล์ขับเล่นนะครับผมไม่ได้แรงมากมายครับพอขับได้
โอ้โห เนี่ยฮะก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
พี่เดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยพี่
ก็ฝากกลุ่มนะครับเป็นวัยรุ่นนอนเช้าครับกลุ่มนี้
อีกหนึ่ง ได้พี่ วัยรุ่นนอนเช้าเนาะ
ครับผม
โอเค
อันนี้กลุ่ม
แล้วก็แล้วก็ทักเก้าศูนย์
ทักเก้าศูนย์ครับใช่ครับแล้วก็ผมก็ฝากเหมือนเดิมครับสยามน้ำแข็งซิ่งครับ
โอเค โอเคพี่
ซอยนนทบุรียี่สิบครับ
โอเคถ้าใคร
จะฝากเนาะ
ถ้าใครอยากจะมาดูก็มาดูที่ที่นี่ได้เลย
ได้ครับ ได้ครับซอยนนทบุรียี่สิบแล้วก็ถ้าใครชอบชอบทรงแนวเนี้ยสายคลีนทรงแบบนี้ผมรับจัดได้ครับ
อ่าก็มา
รับจัดด้วยครับ
ก็มาปรึกษาพี่
ได้ครับ
พี่สยามได้นะ
ครับผม
โอเคครับ พี่เนาะ
ครับผมคันนี้เป็นคันแรกเลยครับ
อ่า โอ้คันแรกเลยนะพี่นะ
ครับผมรถจุดเริ่มต้นเลยคันนี้
ว้าวจุดเริ่มต้นนะพี่
กับการปั้นรถ
จุดเริ่มต้นเลยนะพี่นะ
ครับผม
อันนี้รถปีไหนพี่
ปีสองพันสองครับ
สองพันสองนะพี่นะ
ครับผมแล้วก็ปีสุดท้ายแล้วครับคันนี้
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น
ดีแม็กครับ
ดีแม็ก เนาะ
ครับ
แสดงว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องไดเรกอยู่
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องใช่ไหมพี่
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
อันนี้เป็นหน้าของมันเลยใช่ไหมพี่หรือว่าไง
หน้ามาเลยครับกระจังก็เปลี่ยนเหมือนเดิมกระจังถ้า ถ้าตัวเดิมมันจะเป็นซี่ตรงๆครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นของตัวสี่คูณสี่สี่ประตู
อ๋อสี่คูณสี่สี่ประตูนะพี่นะ
ครับ
อ่านี่ประมาณนี้นะครับ แล้วอย่างสีอะพี่
สีก็เป็นเหมือนเดิมครับสีบอลรีโวคันนี้เป็นคันแรกที่ทำเลย
บอล บอลรีโว
ทำยุคแรกๆตอนที่ว่าวีโก้แชมป์ออกวีรีโวยังไม่ออกนะครับ
อ๋อ
สีตัวนี้มันจะเป็นวีโก้แชมป์ก่อนแล้วก็มารีโว
ครับพี่
ผมทำแรกๆเลยครับสีนี้ครับแต่ตอนแรกยังไม่ค่อยมีใครทำสีสีบอลเงินเนี่ย คันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกเลย
แล้วทีนี้พี่ทำสีนี้พี่ก็เลยทำทุกคันเลยใช่ไหมพี่
ทุกคันเลยครับใช่ครับคันนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ
อ๋อเนี่ยฮะ เนาะทุกคันเลยนะฮะอ่ะ เรื่องสี อู่ที่ไหนอีกทีหนึ่งพี่
อันนี้ก็อันนี้ทำที่นนท์ครับ
นนท์เหรอพี่
ครับผมอันนี้ทำที่นนท์
อ๋อ เนาะราคายังไงพี่ตัวนี้
อันนี้ตอนนั้นผมทำสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเหรอ
อันนี้หลายปีแล้วพี่สีนี่ไม่ต่ำ
กี่ปี สิบสิบปี
ห้าหกปีเจ็ดปีแล้วพี่
โอ้โอ้นานอยู่
ทำนานแล้วพี่ตั้งแต่ยุควีโก้แชมป์มาพี่
โอ้ เนาะประมาณนี้ครับมาเรื่องทรงครับพี่
ครับ ทรงก็ ไม่ได้มุดมากเพราะว่า อันนี้เราแต่งแต่งสมัยก่อนสไตล์สมัยก่อนเป็นเพาดีแม็กครับแล้วแปลงเต้าแหนบ
ครับผม
ตอนนี้มันก็ล้นไงเว้าก็สีไม่ได้
อ๋อ
คราวนี้เดี๋ยวก็ต้องจัดทรงใหม่หมดเลยครับ
ก็เดี๋ยวพี่จัดอีกทีนึงเนาะ
ใช่ครับ
ก็ทรงนี้ไปก่อนแต่ทรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่
ครับผม ครับแต่มันมุดมันมันมุดไม่ได้แต่มันก็ลุยได้ครับเดี๋ยวคันนี้มันต้องเก็บใหม่หมดเลยครับคันนี้เดี๋ยวรอทำทำใหม่หมดเลยครับ
ลุยๆเนาะลุยๆอ่าลุยๆอ่า โอเคอ่ะมาเรื่องล้อเบรกยางพี่ล้ออะไร
เพราะ เบรกก็เป็น Brembo ครับ
เบรก Brembo เหรอพี่
ครับพี่ Brembo แท้เลยครับอันนี้
อู้ Brembo แท้นะฮะ
ครับ
จานขนาดเท่าไหร่พี่
จานอันนี้ขนาด สามสามศูนย์ครับ
สามสามศูนย์เนาะ
ครับผม
โอเค ล้อเป็นแกมไลท์ใช่ไหมพี่
แกมไลท์ครับ เก้าจุดห้า ครับอันนี้
เก้าจุดห้าขอบสิบแปดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ยางยางก็จะเป็น
ยางก็สองสามห้าสี่สิบครับ
อ๋อโอเคแล้วโช้คอะพี่
โชคก็อันนี้เป็น
โช้คเดิมป่ะพี่
ไอโชคซิ่งครับ
โช้คซิ่งเหรอ
แอดไอยี่ห้อแอด
แอคแท็กฟอน
ครับผมใช่ครับ
แอคแท็กฟอนเนาะ
ครับผม
อ๋อ โช้คหลังก็อันเดียวกันป่ะพี่
อันเดียวครับตัวเดียวกันเลยครับ
เป็นแอคแท็กฟอนเนาะโอเค เนี่ยฮะเบรกเบรกข้างหลังนี่ของอะไรเนี่ยพี่
เบรกก็เป็นของสกายไลน์แต่จานเป็นจานญี่ปุ่นจานแท้ครับ
อ๋อเบรกสกายไลน์นะครับ
ครับผม
อันนี้เพลาเดิมป่ะพี่
อันนี้เพาดีแม็กครับ
เพลาดีแม็กเหรอ
เพราะสมัยก่อนยุคนั้นผมแต่งแรกๆคันนี้มันเป็นฮิตช่วงล้อล้นไงเราก็เลยแปลงเพาดีแม็กแปลงเต้าแหนบใส่
อ๋อมันก็เลยล้นออกมาอย่างนี้
ใช่ครับก็เลยจัดทรงจัดทรงไม่ค่อยได้ก็ยังเลยยังไม่ได้ทำอะไรมากมายคันนี้
อ่าเนี่ยฮะเนาะ
เพราะเก็บไอ้พวกนั้นอยู่ก็คันนี้ตามทีหลัง
ครับพี่ เนาะ โอเคช่วงล่างก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ด้านหลังอันนี้กระบะมันเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าพี่
ว่าเป็นงี้เลยครับ
ตรงรุ่นมาเลยเนาะ
ครับผม
เนี่ยจะมีเว้าตรงนี้นะครับเป็นกระบะ อ่าก็ประมาณนี้ด้านหลังอะพี่
ที่หลังก็ของเดิมนะครับเป็นตัวเดิมเป็นฝาท้ายเปิดกลางอยู่แล้วครับ
อ๋อไฟท้ายก็ของเดิม
ของเดิมครับ
เนาะประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะมีย้ายแบตมา เนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยครับ กลุ่มพี่ๆเขาวัยรุ่นนอนเช้าเนาะ
ครับผมกลุ่มรุ่นนอนเช้าครับแล้วก็ฝากกลุ่มทักเก้าศูนย์ด้วยครับ
กลุ่มทักเก้าศูนย์นะพี่นะ
ครับผม
โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูด้านในครับพี่
อันนี้ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับก็เป็น หัวตะข่ายแท้เหมือนกันครับทุกคัน
อ่าดูเบาะก่อน ส่วนใหญ่พี่ก็เป็นหัวตะข่ายหมดเลยเนาะพี่
ทุกคันเลยครับก็พี่ดูรถไม่พอใส่ซื้อไมค์คู่พี่ดูเนี่ย
ไหนพี่ อ๋อ <laughs> อยู่นู้น
ขายไปแล้วสองคู่
โอ้มีทั้งล้อทั้งเบาะ
ครับผม
<laughs> มา
รถไม่รถไม่พอใส่แล้วก็เป็นพวงมาลัยนาดี้แท้
อ่านันนี่แท้ครับพี่
แล้วก็วัดบูทออโต้มิเตอร์แท้ครับหกตัวฝั่งนู้นห้า
อ๋อไหนพี่
ออโต้มิเตอร์นะครับ
โอ้
อันนี้แท้เลยนะครับ
ของแท้นะพี่
ครับผม
หกตัวเลยเหรอพี่
หกตัวครับ
อันนี้ใช้จริงหรือเปล่าพี่
ใช้จริงครับใช้งานได้จริงครับแรงดันน้ำมันวัดแบต
ทุก ทุกตัวนะพี่นะ
วัดความร้อนทุกอย่างใช้ได้งานได้จริงครับ
โอ้โห นี่นะแล้วก็เก็บคาร์บอนนะครับ
จะมีเก็บคาร์บอนบ้างครับ
ภายในก็เนี่ยฮะประมาณนี้
ใช่ผมก็เล่นสไตล์เรียบๆเป็น clean นะครับ
เนาะ
มีคันมีคันนี้แหละครับที่ว่าอะไหล่อะไหล่เยอะหน่อย
อ่าเนี่ยฮะภายในก็เก็บประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก็สวยอยู่นะพี่นะไปะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่า อันนี้ฝากระโปรงนิดนึงพี่
ฝากระโปรงอันนี้ร้าน ดูไบก็เจาะให้ครับมันเทอร์โบมันจะโผล่มาหน่อยครับก็เลยเจาะ
อืม
แต่อันนี้ข้อเสียไม่ดีตรงที่ว่าฝนตกขับไม่ได้
น้ำมันมาอย่างนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับน้ำมันดูดพังแน่นอนครับถ้าตกหนัก
อ่า เนาะอารมณ์เหมือนเปิดฝากระโปรงวิ่งเลยนะพี่ <laughs> เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เน้นโชว์เนาะพี่เนาะคันนี้
เน้นโชว์ครับรถโชว์เหมือนเดิมครับ
อืม ไป โอ้โห ข้างในนี้ก็สวยนะพี่นะ นี่โบอะไรเนี่ยพี่
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดเลยพี่
ครับผม
โอ้โห อันนี้ก็ช่างจา
ช่างจ่าครับอันนี้น้องมันทำสีห้องเครื่องให้อันนี้
เนาะ
ทีแรกอันนี้ตอนตอนทำสีห้องเครื่องยังไม่ทำ
อืม สีของเครื่องนี่ประมาณนี้นะฮะมารายละเอียดเครื่องคันนี้หน่อยพี่
อันนี้ก็สามพันหนึ่งแต่บ้านเราแต่อันนี้เครื่องซิ่ง
สามพันหนึ่ง อ๋อเป็นเครื่องซิ่งเนาะ
ครับผม
ก็คือลูกก้านข้อ
แคม
แคมด้วย
มีหมดเลยครับผม
ว้าว มาแล้วก็อย่างฝาเรื่องฝานิดนึงพี่ฝานี่ก็
ครับผม
ทำที่ที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
อันนี้ฝานี้อันนี้ร้านโจ๊กดูไบทำให้ครับฝากับหม้อลมทำสี
อ๋อ เนี่ยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับไอ้พวกอินเตอร์แกก็เดินให้หมดเลย
อ่า เนี่ยอินเตอร์ เนียนๆหม้อแล้วหม้อน้ำอ่ะพี่
จะเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำมีเนียม
ก็
หนาแล้วก็พัดลมไฟฟ้าครับ
เนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ครับผม
โอเคมาเดี๋ยวคุยเรื่องเทอร์โบอีกนิดนึงพี่
ครับผม
เทอร์โบเป็นตัวศูนย์แปด
ครับผม
อ่าแล้วก็ boost อยู่ที่อะไรพี่ตอนนี้
คันนี้ boost ประมาณห้าสิบห้าครับ
โอ้ ห้าสิบห้าแล้วพี่
ครับผม
ก็คือจริงๆแล้ว มันเป็นสามพันหนึ่งนะพี่เลือกบูทน้อยอย่างพี่
ถ้าผมเน้นขับโชว์มากกว่าใช้งานเรา
อ๋อไม่ได้เอาหนักหรอกพี่เนาะ
ใช่ครับขับเล่นๆเงี้ย พอกดได้นิดหน่อยพอแล้วก็ยกเงี้ยครับพี่
อ๋อ อ่า
มันจะได้เหนียวหน่อยเราไม่ได้เอาแรงมากมายเน้นสไตล์โชว์มากกว่าพี่
ครับผม อ่าก็คือไม่ได้เอาไปแข่งด้วยแหละพี่เนาะ
ใช่ครับเอาโชว์อย่างเดียวพี่พอโชว์ได้ทำงงทำงานอะไรเงี้ยพี่
อืมก็คือ สมมุติว่าใครอยากจะดูก็ตามงานก็ไปเจอกันได้
ได้ครับทักเก้าศูนย์ครับส่วนมากจะไปงานทักเก้าศูนย์นะครับ
ทางเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม ฝากกลุ่มนะครับทักเก้าศูนย์
อืม โอเคมา เทอร์โบอินเตอร์เสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้วเกียร์เฟืองท้ายเป็นไงพี่
ครับ อันนี้เกียร์ โอ เอส ครับเฟืองท้าย สามจุดสาม
สามจุดสามนะพี่นะ
ครับผม
ว้าว เนาะส่วนใหญ่ก็เป็นเกียร์ โอ เอส
ครับผม
เนาะ
มันเหนียวหน่อย
มันเหนียวนะพี่เนาะ
ครับ
อืมทำ step นี้
แสนต้นๆพี่
แสนต้นๆเนาะ
ใช่ครับ
อ่านี่แสนต้นๆเฉพาะเครื่องหรือเปล่าพี่หรือว่าทั้งหมดเลย
ก็ ก็ก็ทั้งหมดคร่าวๆก็เพราะผมผมทำไปหลายรอบมันก็น่ามันแสนกว่าบาทแล้วพี่
คร่าวๆเนาะ อืม
รวมโบรวมปั๊มรวมอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เก็บรายละเอียด
เนาะ ไม่ว่าจะเก็บสายไฟหรือว่าจะเก็บ
ใช่ ใช่ครับ
รายละเอียดก็ ก็แสนกว่าบาทอ่ะเนาะพี่เนาะ
นี่แสนกว่าบาทนะพี่รถบ้านมันหมดเยอะพี่คันนี้หมดเยอะพี่แต่ผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรมาบ้างนะพี่มันทำไปหลายรอบ
อ่า นะอินเตอร์ก็มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ทรงเดียวกันหมดพี่แต่คันนี้มันมันต้องเก็บเก็บใหม่พี่
เนาะ อ่า
จะรอจะรอจัดทรงใหม่หมด
อ๋อเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่อีก
ใช่ครับเพราะว่าคันนี้มันเป็นมันทำมาหลายปีแล้ว และ
อ๋อ
ทำมาคันแรกแล้วไอ้เพื่อนนู้นน่ะตามตามมาเดี๋ยวคันนี้จะต้องเก็บใหม่หมดเลยพี่
อ๋อครับพี่
ไล่ชุบไล่อะไรใหม่หมด
แล้วระบบน้ำมันยังไงเนี่ยพี่
ผมมันก็เป็นเฮคูเลต ปั๊มติ๊กอยู่ใต้ท้องนะพี่
นี่นะ อันนี้ปั๊ม
ถ้าเก็บรถก็สไตล์เดียวกันเลยพี่ห้องเครื่องก็ ก็โทนพ่นดำบอลนะพี่สไตล์เดียวกันหมดเลย
เนาะ
กินคีเรียบๆ
อืมอันนี้ปั๊มกี่มิลนะพี่
ปั๊มสิบสองครับ
ส่วนใหญ่ก็ใส่สิบสองนะพี่เนาะ
สิบสองครับไม่งั้นมันดันดันไม่ได้ครับพี่ถ้าเครื่องซิ่งใช่ครับ
มันไม่พอเนาะ สามพันหนึ่งนะตัวนี้
สามพันหนึ่งบ้านอันนี้บ้านเรานะแต่ใช่ถ้าถ้าคันหัวเดียวนั้นเป็นเครื่องสายพานเครื่องนอก
เป็นเครื่องบ้านเราเนาะ อ๋อ ว้าว ประมาณนี้ครับผมมา สตาร์ทให้ผมฟังหน่อยครับพี่ โอ้โห เอาเรื่องเว้ย
เน้นเน้นไล่เล่นไล่ยุงพี่
<laughs> เดี๋ยวอะไรยุง
ไล่คนไล่ยุงด้วย
<laughs> โอเคพี่ ก็ประมาณนี้เนาะ
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
เนาะโอเค
อันนี้ฝากติดตามคันนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่
ครับพี่
เก็บสีใหม่ ห้องเครื่องเก็บใหม่หมดเลยพี่เดี๋ยวไล่ชุบใหม่หมดเลยแล้วก็จัดทรงใหม่หมด
ทำสีใหม่ได้ไหม อ่าครับพี่
แต่ยังอาจจะประมาณสิ้นปีนะครับโปรเจกต์ใหม่
เนี่ยเดี๋ยวพี่
เพราะคันนี้เป็นเป็นลูกรักพี่คันแรกเลย
คันแรกนะพี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวมีอัปเดตแน่นอน
อัปเดตแน่นอนครับรอชมได้เลยครับ
ติดตามที่ไหนพี่
ติดตามที่เฟซสยามซาวครับ
สยามซาว
TikTok ก็สยามซาวครับ
เนาะโอเคแล้วก็คันนี้ก็ไปโผล่ตามกลุ่มด้วยไหมพี่
ครับผม โอ้ครับไปไปงานบ่อยครับเพิ่งงานเพิ่งทักเก้าศูนย์เงี้ยไปบ่อยแล้วก็
ทาเก้าศูนย์แล้วก็มี
เพิ่งทำงานโชว์อะไรเงี้ยไปหมดแล้วครับ
อ๋อเจอกันได้นะพี่เนาะ
ครับผมก็ ฝากกลุ่มวัยรุ่นนอนเช้าเลยนะครับ
วัยรุ่นนอนเช้านะพี่
ครับผม
ฝากกันด้วยเนาะ
อ่าแล้วก็กลุ่มทักเก้าศูนย์ครับ
โอเคพี่
ก็อันนี้ก็ฝากติดตามครับถ้ามันจะมาดูรถก็มาดูได้ครับ ซอยนนทบุรียี่สิบ
นนทบุรียี่สิบ
ครับแต่ถ้าชอบทรงสไตล์เนี้ยสีเนี้ยผมก็จัดให้ได้ครับ
อ่า
พอมีช่างให้ทำ
เนาะ
ครับผมอยากได้แนวอะไรได้หมดครับ
โอเค โอเคครับพี่
เพราะ ขายอะไหล่บ้างด้วยนิดหน่อยครับ
ครับพี่ครับครับผมครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ